โอเค วันนี้วันคล้ายวันเกิดผมนะครับ
วัน อืม
เดือนกันยายนวันศุกร์ ก็ วันแม่ วันแม่ที่แล้วไม่ได้ไหว้แม่นะครับ ไหว้วันนี้แทนแล้วกันนะครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ไปทำบุญกันมา เอาแม่พูดได้เลย
วันนี้เอ่อลูกมาขออโหสิกรรมที่เคยล่วงเกิน เอ่อแม่ด้วยวากายกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทำวันนี้จะขอลูกก็จะมาขออโหสิกรรมกับแม่
ครับ
ที
เอา
่
อ่า
ให้ ลูกเกิดมา แล้วก็ขอความเป็นสิริมงคล ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีร่างกายแข็งแรง แล้วก็ไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ มีโชคมีลาภเงินไหลนองทองไหลมามากมาย และอยู่เป็นสุขตลอดไปด้วย
ครับ โอเคก็ วันนี้เราถ่ายง่ายๆนะครับ มาถ่ายที่รถเลย <laughs> ที่ลานจอดรถเลยนะครับ เดี๋ยวล้างเท้าให้แม่แล้วกันเนาะอ่าคุณแม่ถือไว้อย่างนี้ โอเค
อ่าขอให้ลูก เป็นสิริมงคลตอบแทนขออโหสิกรรมทั้งหมด
อือฮึ โอเค
เอ โอ้ขอให้ลูกโชคดีโชคด
ครับครับ
ี
โอเค